อ่ะ ยาวไปนี่กำนันเต้นกำนันเต้นเต็ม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 จัดเต็มเต็มโอ้โห นี่กำนันบ้านหนองบัวจัดให้โอ้โห อ่ะย้อนอ่ะย้อนไปย้อนใหม่ย้อนใหม่โอ้โหจ้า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  บ้านศพคือค่ะน้ำหอมตึมเลยนะที่หนึ่งเลยเหรอที่หนึ่งเลยค่ะจัดไปอย่าให้เสียค่ะโอ้โห เมื่อวานไหนมาปล่อยโคมเมื่อคืนมาลำฟ้อนเห็นว่าโอ้โหเลิศแต่แต่หากินหม้อแต่เนาะ <laughs> เลิศจ้ะโอ้โหงามแต่งามว่าตามนั้นครับพี่น้องจ๋าอำเภอเถินอำเภอเถินโอ้โหดูบรรยากาศโดยรวมนี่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  โอ้โห ฮิวอ่ะไปดูเห็นรอบโน่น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  อ่า จ้ะผมมาเข้าไปใกล้แล้วเนอะ ผมอยู่ทางนอกแล้วกัน ถ่ายบรรยากาศรอบนอกให้ดูก่อน อ๋อ โอ้โหนี่นี่นี่
บ้าน บ้านศพคือ
อ่า จัดไป อือหือคนนี้ก็สวยคนนี้ก็สวยคนนี้ก็สวยจัดไป เลิศลูกเต้าหล่อหลานสนุกสนานกันงานนี้อือหือสนามเด็กเล่นไม่มีแค่นั้นแหละ ถ้ามีสนามเด็กเล่นน้ำม่วนแต่พี่น้องจ๋า โอ้โหบรรยากาศบรรยากาศบรรยากาศโดยรวมบรรยากาศโดยรวม สีส้มสีส้มก็มาโอ้ยวันนี้สีส้มก็มานะคะสีส้มก็มาค่ะสวัสดีค่ะแม่เลี้ยงเราแม่เลี้ยงเราจัดไปว้าวสวัสดีครับโอ้โห บ้านอะไรบ้านอะไรบ้านอะไร
เปิดร้านยังบ้านเรา
บ้านเราบ้านเราจ้ะโอ้โหบ้านเรางามแท้ๆนะครับเนาะเจ้าน้ำเจ้าเนื้อแท้บ้านเราเลยนะแน่นปึ๊กอือขอบอกขอบอก อืม เฮ้อเฮ้อเยอะเยอะเอ๊สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้โหบ้านเราหลวงบ้านเราหลวงบ้านเราใช่ไหมบ้านเราใช่ไหมโอเคค่ะจัดไปเลิศเลิศจ้ะ ฮิวเฮ้เฮ้ไปไหนแล้วบ้านเราป้ายไปหันป้ายมาหันป้ายมาเลยเออชุมชนบ้านเราหมู่ห้าทีมสามอะไรนะสาว หิมวังจ้าโอ้ยสวัสดีครับโอ้โหม่วนแต่แต่ม่วนแต่แต่ โอ้โหไม่เลี้ยงไม่เลี้ยงไม่เลี้ยงวันนี้งามเนาะว้า ตามนั้นจัดไป อ๋อบรรยากาศม่วนแต่แต่ครับพี่น้องจ๋าดอก นี่ ยังไม่หมดใช่ไหมยังไม่หมดใช่ไหม อ่ะบ้านเวียงบ้านเวียงบ้านเวียงโอ้โหสวัสดีครับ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 โอ้ยงามแต่งามว่าโอ้โห จัดไปบรรยากาศบรรยากาศนี่ โอ้โหอำเภอเถินมาม่วนได้จะใดเราหันเมืองเล็กๆงี้นะม่วนแต่แต่เขาบอกเออนี่ จากผมพีเจเสือน้อยพาท่านแอล อำเภอเถินยี่เป็ง วันมหัศจรรย์สิบห้าค่ำเดือนสิบสองเทศบาลเมืองล้อมแหลดครับ